สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้ พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว Xiaomi Pad หก กับสิ่งที่พีชอบและก็เป็นข้อดีที่พีเจอตั้งแต่พีซื้อตัวนี้มาใช้งานอย่างยาวนานครับ บอกเลยว่าพี่ใช้ตัวนี้มาพกพาไปทำงาน พกพาไปตัดต่อวิดีโอ ตัวนี้กับงบเรทราคา แปดพัน นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อผม บางครั้งเนาะสินค้าอาจจะหมดครับ บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพี่นะ มุมมองเรทราคา แปดพัน คือมันโคตรคุ้มจริงครับ แนะนำว่าในการสั่งซื้อก็กดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ บางครั้งราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลงนะครับผม แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปเลยผมวันนี้พี่จะไม่รู้ว่าเฮ้ยสูบตัวนี้ใช้งานมามันเป็นไงบ้างครับ บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีถือว่า work มากครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมากครับ ซึ่งสำหรับในปีนี้ผมดีไซน์ตัวนี้ก็ยังมีความสวยงามในการออกแบบอะนี่คือตัว Pad หก ยังไงยังไงก็คุ้มครับ บอกเลยว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มครับ มุมมองพีนะ ซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้สเปคมันคือดีกรีระดับแบบสูงๆอ่ะ แต่ราคา แปดพัน ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือมันคุ้มจริง กล้องหลังถ่ายได้ สี่เค กล้องหลังความชัดนะผม สิบสาม ล้าน ตัวนี้บอกเลยว่าทำกล้องหลังมาได้อย่างดีมากครับ มีความคมชัดของรูปภาพดีจริงครับ ลำโพง สี่ ตัวเป็นแบบตัว Dolby Atmos คือขับเสียงลำโพงออกมาคือเกินคาดมากครับ ลำโพงเสียงโคตรดี คือถ้าเทียบกับลำโพงเสียงดีนะผมราคาเรท แปดพัน กว่าบาท อีกตัวคุ้มก็คือเจ้าตัว Honor Pad เก้า เดี๋ยวพี่ผมจะขอแนบลิงก์เจ้าตัว Honor Pad เก้า ไว้ให้นะครับ ครับ ถ้ามุมมองราคาเรท สี่พัน เนาะก็คือเจ้าตัว Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ ครับ ที่พี่ใช้งานอยู่ก็ถือว่าครับใช้งานดีมากครับ ซึ่งพี่ใช้คู่กับตัว Xiaomi Pad หก ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมทั้งสองตัวนี้คือ work นะผมอันนี้ สี่พัน กับราคา แปดพัน ก็ถือว่า work ครับ และอีกตัวคือเจ้าตัว Redmi Pad เอส อี แปดจุดเจ็ด นิ้ว แท็บเล็ตพกพาง่ายของ Xiaomi ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนั้นก็ถือว่า work ครับ นี่ดีไซน์สวยครับ ซึ่งพี่ชอบแบบการดีไซน์ของตัวนี้มาก ซึ่งหลายคนถามเยอะจริงว่ามันสวยจริงเหรอ ซึ่งเอาตรงนะ มันสวยจริงครับ คือนี้พี่ซื้อมาเป็นสีโกนะครับ หรือว่าสีทองเนาะ มันจะออกสีเงินเงินนะครับผมตัวนี้ คือน้ำหนักนะ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัม น้ำหนักมันพอดีพองามมากครับผมตัวนี้ ซึ่งสำหรับพีถือว่าน้ำหนักคือมัน work ดีจริงครับ ซึ่งพีผมใส่เคสทั่วไปนั่นแหละนะครับ เคสก็หาได้ง่ายผมสั่งออนไลน์เคสทั่วไปเดี๋ยวผมแนบลิงก์เคสให้นะครับผมนี่ เป็นเคสที่พี่รู้สึกว่าตัวนี้ work มาก โคตรสวยอะใส่เคสครับ แล้วเคสก็ถือว่าใส่มาประมาณ โอ้นานแล้วผมเคสก็ยังแบบใส่ได้ดีอ่ะยังแบบแข็งแรงอยู่เลยตัวเคสอ่ะซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเคสดีจริงครับความบางอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง มิลลิเมตรซึ่งความบางหาได้ยากมากกับแท็บเล็ตที่ไซส์ขนาดนี้หน้าจอสิบเอ็ดนิ้วผมตัวนี้หน้าจอคือบอกเลยว่าหน้าจอคือโคตร work หน้าจอให้มาสีสันสวยงามมากครับ support เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย ถือว่าหน้าจอดีมาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ครับหน้าจอ สองจุดแปด เค ความชัดอ่านฟอนต์ต่างๆคือหน้าจอตัวนี้อ่ะคือ work จริงครับอ่านฟอนต์ง่ายมากเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส เวอร์ชันตัวนี้ผมบอกเลยว่า Android สิบสี่ โคตร work อ่ะแรม แปด จิกกับ ซี พี ยู แรงมากซึ่งตอนนี้ ซี พี ยู สับพีนะตัวนี้ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ณ ปัจจุบันนี้บอกเลยว่าเล่นเกม อาร์ หกสิบ เฟรมปรับได้อย่างไหลลื่นและมีความ smooth มากครับนี่ครับผมอันนี้พีติดฟิล์มมาผมเดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ฟิล์มที่พีติดใต้คลิปให้นะครับซึ่งพีติดมาเกือบๆนานแล้วผมตัวนี้บอกเลยว่าติดง่ายมากแล้วก็เนื้อฟิล์ม touch ดีจริงครับครับผมสำหรับใครหลายคนน่าถามว่าพี่ใช้หัวชาร์จอะไรในการชาร์จที่มันเป็นวัตต์ได้เยอะพี่ใช้ของ Ugreen ครับ Ugreen เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อหัวชาร์จของ Ugreen แล้วก็นี่ครับของ Xiaomi ครับพี่ใช้งานอยู่ทั้งสองตัวนี้บอกเลยว่า Fast Charge Support กับ Xiaomi เป็นการชาร์จแบบ Mi Turbo ได้อย่างง่ายดายมากผมเนาะครับอันนี้คือการที่เราผมนี่ปึ๊บอัตรา refresh ผมตัวนี้ปรับได้เป็น หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ครับก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากๆครับผมตัวนี้เสียงครับมันมีการปรับตัวเอฟเฟกต์เสียงหรือว่าการปรับ Equalizer ถึง เก้า รูปแบบครับซึ่งลำโพงตัว Dolby Atmos ในตัวนี้ถือว่าสับพีนะ work จริงครับสับมือถือนะครับผมที่พีเอามาปล่อย Hotspot ให้กับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถปล่อยที่ว่าใส่ซิมได้แต่พี่ถ้าผมนำมือถือมาปล่อย Hotspot พี่รู้สึกว่าแท็บเล็ตนะเหมาะเป็น Wi-Fi ครับเพราะว่าพี่ปล่อย Hotspot ให้กับตัวนี้ได้ครับผมซึ่งพี่ก็นำเพราะตัว Poco ซี หกห้า หรือว่า Poco ซี เจ็ดห้า หรือว่าเจ้าตัว Redmi สี่ ซี พี่ขอแนบลิงก์มือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มให้ดูใต้คลิปนี้ให้ผมซึ่งพี่ใช้งานมามือถือต่างๆก็ถือว่าเพียงพอครับนี่ครับให้ดูเลยว่าอันนี้พี่ปล่อย Hotspot ก็ถือว่า work ครับซึ่งพี่มาปล่อย Hotspot นะต่างๆก็ถือว่าโอเคครับพวกเทคโนสมาร์ทเนี่ยปล่อย Hotspot work ครับนี่ครับซึ่งเอาตรงๆนะพี่รู้สึกว่ามัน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  work อะมันมีความลื่นไหลครับแล้วผมตัวนี้มันสามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้อย่างง่ายเลยผมตัวนี้นะครับแอปโคลนซึ่งโคลนได้เกือบทุกแอปครับโคตร work อะพี่ชอบในการ smooth ของหน้าจอมากมันมีความ smooth และมีการติดนิ้วดีมากครับผมสับตัวนี้นะครับนี่ครับหน้าจออย่างสวยอ่ะคือสีสันหน้าจอนี่กินขาดครับกล้องครับให้ดูกล้องครับกล้องคือแบบโอ้ กล้อง สิบสาม ล้าน คือแบบมันมันดีมากอ่ะ มันแบบไม่อยากจะอวยเท่าไหร่อ่ะ แต่มันมันมัน work มากครับผมตัวนี้ ดูครับกล้อง ให้ดูกล้องเลย ช้าๆผมให้ดูกล้อง ดูคุณภาพของกล้องครับ คือกล้องเนี่ยมันสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังครับผมพร้อมกันด้วยด้วย นี่ครับ ดูเสียงครับ ขนาด
ทดสอบในการถ่ายวิดีโอคู่นะครับ
ขนาด ดูคิดดูว่า ขนาดเสียงอ่ะมันมีเสียงรบกวนเยอะ ตัวไมค์ยังตัดเสียงรบกวนออกมาได้อย่างเจ๋งมากครับ
โอ้
ดูกล้อง
โหถ่ายโคตร work เลยครับ อืมแจ่มมากเลยอ่ะตัวนี้ครับผม
คือเอาตรงนะ คือระบบเสียงต่างครับ perfect แล้วรูปภาพมันดูน่ากินน่าอร่อยครับเวลาถ่ายอาหารเวลาถ่ายรูปภาพทั่วไปนะ พี่ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากในเรื่องกล้องครับ กล้องหลังให้มา สิบสาม ล้าน ถ่ายได้ สี่ เค บอกเลยว่าความคมชัดของรูปภาพคือเจ๋งจริง
บันทึกวิดีโอ สี่ เค นอกสถานที่กับเจ้าตัว Xiaomi Pad หก นะครับ อัปเดตเป็น Android สิบสี่ หรือ Hyper โอ
ดูครับว่าการสั่น
เอส นะครับ
มันเปลี่ยน อี เอสได้อะ
คือตัดเสียงดีมากครับ อันนี้พี่ถ่าย สี่ เค นะครับ
คือเอาตรงนะแบบอะไรที่เป็น work มากครับไอ้กล้องหน้าผมกล้องหน้า
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอกล้องหน้านะครับผม
กล้องหน้า
หนึ่งพันแปดสิบ พี กับเจ้าตัว Xiaomi Pad หก นะครับ ก็ถือว่า skin tone ดีมากเลยอ่ะ โห skin tone อย่างแจ่มอ่ะ
สุดยอด
กล้องหน้าตัวนี้สำหรับพีรู้สึกว่า work มากเลยครับ อันนี้พีอัปเดตล่าสุดเป็นตัว Hyper โอ เอส หรือว่า Android สิบสี่ นะครับผม
เอาตรงนะ เป็นอะไรที่พีรู้สึกว่าว้าวมากครับ แล้วก็การ support ในการชาร์จ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมตัวนี้ให้มา แปดพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ครับผม แล้วก็ support เป็น คิว ซี สี่ คิว ซี สาม พัท ซึ่งหัวชาร์จที่พีเอามาให้ดูวันนี้คือมัน support เป็นหัวชาร์จที่ support fast charge ได้หมดครับ เพราะว่าหลายคนถามพีมาเยอะจริงว่าแนะนำหัวชาร์จหน่อยที่มันควบคุมทุกตัวครับ อีกตัวที่พีรู้สึกว่าเป็นหัวชาร์จที่ใช้งานโคตรดีอีกตัวคือตัวนี้ครับซึ่งซื้อไปไม่ผิดหวังครับ คือตัวนี้เลยนี่ครับ คือตัว Ugreen Uno อาร์ จี ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ใช้งานตัวนี้มา fast charge คือมัน support ในการ fast charge ได้ถึงหนึ่งร้อยวัตต์ผม ซึ่งมันก็ support ตัวนี้ตัวนี้ support แค่ สามสิบสาม วัตต์ แต่เป็นตัวชาร์จที่สามารถชาร์จกับแล็ปท็อป แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ซึ่งหาได้ยากมากครับผม กับตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริง นี่ครับประกัน สอง ปีด้วยผม ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้ผมสำหรับหัวชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งพีใช้คู่กับแท็บเล็ตต่างๆครับ มัน support ในการ fast charge เกือบทุกยี่ห้อได้อย่างสบายครับ นี่ครับเห็นไหมว่า พี ดี คิว ซี เอส ซี พี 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 เอส ซึ่ง support ในการ fast charge ตัวนี้คือสบายหายห่วง กับ Xiaomi นี่คือเกินค่าตัวมากครับ โคตรสบายแบตคืออึดมากครับ บอกเลยว่าแบตอึดจริงครับ นี่ครับผม ซึ่งในการแบ่งหน้าจอผม ตัวนี้มันสามารถแบ่งหน้าจอง่ายมาก แล้วก็สามารถนี่ครับผมเป็น Multi Window ก็ได้ เฮ้ย คือมันแบบมันสุดมากครับ และเสียงบอกเลยว่าลำโพงสับพีนะ ถือว่าเสียงตัวนี้เสียงดีมากครับ มาดูว่าลำโพงเสียงจะเป็นไงบ้างผมตัวนี้นะครับ ดูว่าผมลำโพงครับผมลำโพง
Even when you feel low, you can still go.
ดูครับ โอ้ เสียง อ่ะ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
แบบไม่อวยเลยครับผมเสียงคือจัดการได้ดีมาก เสียงเบสเสียงกลางคือมาเต็มมากครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก คือแบบไม่อยากจะอวยอ่ะแต่เสียงอ่ะคือเสียงเบสกลมกล่อม เสียงกลางกลมกล่อม ย่างเสียงถี่เวทีและเสียงกลาง ถือว่าสมดุลมากครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ มาดูว่าตัวที่ผมจะเป็นไงบ้าง หน้าจอบอกเลยว่าสู้แสงคือดีมากครับนี่ครับดูว่าสีสันหน้าจอ ซึ่ง support เป็น สี่ เค เอช ดี อาร์ ครับดูคือมันแบบ support ได้เกินค่าตัวมากครับ แถมคือมันดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตได้อย่างเร็วมากครับตัวนี้ดูคือแสงของหน้าจออะสีสันคือออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ อันนี้แบบแบบแบบมันเกินเกินค่าตัว คือตอนนี้ แปดพัน ถ้าของหมดบอกเลยว่า มันคุ้มอ่ะ ไปสั่งซื้อครับอีกตัวคือ Redmi Pad เอส อี สิบ นิ้ว ถ้ามีของก็ถือว่าคุ้มอีกตัวครับ แล้วก็พี่ผมใช้งานตัวนี้มาก็ถือว่าดีมากครับสำหรับเจ้าตัวที่เป็นแบบว่า Honor Pad เก้า ที่หลายคนถามมาว่าพี่ยังใช้ไหมตอนนี้พี่ยังใช้อยู่นะครับนี่ครับผม Honor Pad เก้า พี่ยังใช้อยู่ ซึ่งทั้งสองตัวนี้ใช้งานมาก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับ นี่ดีไซน์สวยลำโพง แปด ตัวรอบทิศทางครับ ถือว่าดีกรีสูสีกันครับ แต่ความชอบนะครับผมอันนี้พกพาง่ายสิบนิ้ว อันนี้หน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ บอกเลยว่ามันก็ work นั่นแหละในแบบของมันนะครับผมนี่ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับผมพี่พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเนาะของเจ้าตัว Xiaomi Pad หก ที่พี่รู้สึกว่าตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ